อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นวิชาท่องจำนะคะของนักเรียนชั้นป.3 นะคะเรายังอยู่ในซูเราะตุลอินชิรอห์กันนะคะเราอยู่ที่อายะห์ที่4นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันนะคะแล้วก็คุณครูจะเพิ่มให้อีกหนึ่งอายะห์นะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจออกเสียงอ่านตามคุณครูนะคะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะก่อนเริ่มเรียนเรามาอ่านดุอาพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดารีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน เรายังอยู่กันที่ซูเราะตุลอินชิรอห์นะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนชื่อซูเราะห์กันนะคะสองรอบนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ1 2 3ทบทวนชื่อซูเราะห์ค่ะ ซูเราะตุลอินชิรอห์มักกียะห์มี8อายะห์ มาชาอัลลอฮ์ขออีกครั้งค่ะ ซูเราะตุลอินชิรอห์มักกียะห์มี8อายะห์ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะ4อายะห์ที่เราเรียนมาแล้วนะคะเดี๋ยวอ่านตะอาวุซตัสมียะห์นะคะแล้วก็ระวังอักษรอันตรายด้วยนะคะ อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك อีกครั้งนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮี อัลัมนัชรอฮ์ละกะศอดรัก วะวะฎอนะอันกะวิซรัก อัลลซีอันกฎฎอฮรัก วะรอฟะนาละกะซิกรัก มาชาอัลลอฮ์นะคะและในวันนี้นะคะอายะที่เราจะขึ้นใหม่นะคะคืออายะที่5นะคะอักษรอันตรายในอายะนี้คือตัวไอน์ ไอน์จะหนากว่านะคะฝึกออกเสียงค่ะอา อา อัล อัล อู อู อุส อุส มาอ่านกันทีละท่อนนะคะนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะตาดูหูฟังปากอ่านตามนะคะ ลืมไปค่ะอีกที่หนึ่งนะคะมีอีกที่หนึ่งนะคะต้องหน่วงเสียงนะคะคุณครูทำวงกลมไว้นะคะวงกลมสีแดงอันนี้นะคะคือนักเรียนจะต้องหน่วงเสียงด้วยนะคะอันนี้อิน อิน ต้องหน่วงเสียงนะคะตรงนูนชัดด้านี้นะคะมาอ่านตามครูนะคะ ฟาอิน นะ ฟาอินนะ ฟาอินนะ มาอัล ตัวไอน์เข้าลามนะคะมาอัล มาอัล ฟาอินนะมาอัล ฟาอิน นะมาอัล ฟาอิน นะมาอัล อุสรี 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 ฟาอินนะมาอัลอุสรี ฟาอิน นะมาอัลอุสรี ฟาอินนะมาอัลอุสรี ยุสรอ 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 ทีนี้เรามาอ่านรวบตั้งแต่แรกนะคะ ฟาอินนะมะอัลอุสริยุสรอ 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 มาชาอัลลอฮ์นะคะอายะนี้นะคะฟาอินนะมะอัลอุสริยุสรอนะคะเป็นอายะที่ใช้เตือนใจได้ดีนะคะว่าแท้จริงหลังจากความยากลำบากแล้วเนี่ยจะมีความง่ายดายนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อประสบกับความยากลำบากนะคะให้อดทนแล้วก็ดุอาต่ออัลลอฮ์นะคะแล้ว อินชาอัลลอฮ์เราจะพบกับความง่ายดายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็เพิ่มอีกหนึ่งอายะห์นะคะเราก็เรียนกันไป5อายะห์แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันตั้งแต่ชื่อซูเราะห์เลยนะคะมาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ซูเราะตุลอินชิรอห์มักกียะห์มี8อายะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. อีกครั้งนะคะซูเราะตุลอินชิรอห์มักกียะห์มี8อายะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا صدق الله العظيم วันนี้นะคะการบ้านให้นักเรียนเนี่ยกลับไปฝึกอ่านแล้วก็ท่องจำอายะที่1จนถึงอายะที่5เลยนะคะอย่าลืมนะคะไปฝึกอ่านชื่อซูเราะห์ด้วยนะคะฝึกอ่านให้แม่นยำหลายๆรอบเลยนะคะพยายามให้เวลากับอัลกุรอานให้มากๆนะคะ อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์นะคะเราต้องตั้งใจฝึกอ่านนะคะโฟกัสเมื่ออ่านกุรอานก็โฟกัสที่กุรอานอย่างเดียวนะคะ พยายามฟังให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะอ่านออกมาให้ดังๆนะคะคุณครูก็ฝากให้นักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะไปฝึกอ่านไปฝึกท่องนะคะคาบนี้นะคะครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ